สบายดีจ้ะทุกคนมื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้สังปูงเนาะ หาก็มาหาฮอดเนาะ แต่หน่อใหญ่ๆเลย
จ้า
คือปอกได้ส่วนหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็หาอีกได้ส่วนหนึ่งละ
อ่อนดีเนาะ
คืออ่อนแหงหน่อนี่ หน่อไม้สังปูงเนาะ บ่มีน้ำเด้อทุกคนหน่อมันจะออกเป็นแบบนี้เลย หลายแหง
นี่อ่อนไอเหลียว
มาบ่ฮอดสิบนาทีได้บักหลายๆแล้วทุกคน หน่อ ใหญ่แหงทั้งใหญ่ทั้งอ่อน มันบ่ค่อยมีคนมาหานี่หน่อก็เลยออกมีแต่หน่อยาวๆ เฮาหน่อในดินเขาก็ได้หลายอยู่ เนาะสุ่มเพิ่นหาสุ่มเพิ่นบ่หาแหละ นี่ทุกคนสองสุ่มเนาะนี่ หากันมาบ่ฮอดสิบนาที มีแต่หน่อตุ้ยๆงามๆเลย หน่อในดินหน่อไม้สังโปง คือหลายอีหลีทุกคน นี่สาวนาสิปอกเนาะปอกใส่นี่ เพราะว่าเขาจะบ่เอามือเป็นเปลือกเนาะมันแบกบ่ร้อนมันเมื่อย
มีความไง
คือหน่อนี้คือใหญ่แฮง เอาเขาเสร็จการปอกเนาะแล้วก็สิพาไปหาต่อเด้อทุกคน สาวนาสิปอกก่อน
จึ๊ก
โอ้หน่อ หน่อนี่สุมออกหลายออกหลายเนาะหน่อ
มานี่ มันมีดินต้องได้เคาะมันก่อนแป๊ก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  ป้า
อะไรเนาะ หน่อนั่นเลย โอ้ คือปอกได้เต็มถุงแล้วนะทุกคนนะ
นี่ แป๊กแป๊กแป๊ก
โอ้โห
อ่อนหลายซับมาเดียวจอดเลย
งามเนาะนอนนี่เนาะ งามแฮง ไปหากันต่อ
มา
นี่มาสรุปเนาะนี่ได้หลายขนาด ได้ประมาณจังโลเนี่ย
หกโล สั่งไว้หนึ่ง
ได้หลายเนาะเพราะว่า โปกบักหลายๆเลย โอ้โห บ่เบิดสิบ่หลายปะเนี่ย คือไปหาบิดเดียว ประมาณ สามสิบนาทีเนาะ พอชั่วโมงไปได้บักหลาย ไกลไป อันจะเป็นโนที่ส้มเรียบร้อย เอา เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวนา วันนี้สาวนากับขอตัวลาไปก่อนสบายดี